ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
สามช่าฮาทั่วไทย จุ๊บจุ๊บเมื่อลูกสาวบอลเชิญยิ้ม วันนี้มาสายฮาซะแล้ว เมื่อครั้งก่อนเป็นสายร้องเพลง พ่อบอลขอให้ทำตาเหล่ให้ดู งานนี้จะฮาขนาดไหน ก่อนไปดูก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันเลย
ไอรีตาหวานจัดมา
พี่พูดอะไรหนูฟังไม่
เอาแล้วไง น้องไบร์ทมาสายฮาซะแล้ววันนี้
รู้เรื่องเลยค่ะ
ถูกใจพ่อบอลมากๆ ยิ้มไม่หุบเลย
หนูทำไม่เป็นค่ะ
ขนาดทำไม่เป็นนะเนี่ย ทั้งตาทั้งปากไปหมดแล้ว
ฝากบอกพี่ๆกดติดตามหนูด้วยนะคะพูดไป
พี่ติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
น้องไบร์ทคนสวยทำอะไรก็น่ารักเนาะ <laughs> พ่อบอลถึงกับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวเชียวขำหนัก
เรื่องสวยเอาฮาเดี๋ยวพ่อดันได้ง่ายเลย
ดันน้องไบร์ทเป็นตลกซะแล้วงานนี้
สวยด้วยไงเอาแล้วก็สวยก็คือสวย
รบกวนด้วยนะคะพี่
ดูขำจะขิดแล้วงานนี้
ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรคะ
หนูชื่อไบร์ทค่ะอายุ23 ปีค่ะ
พี่บอลตอนเล่นเป็นผู้หญิงเลยงานนี้
จริงชื่ออะไรอะคะ
ชื่อจริงชื่อวชิกาจำเนียงกุงเกอ
สรุปพ่อบอลเล่นกับน้องด้วยงานนี้
คะ ตาทนตา
ทำตาเหล่จนปวดตาเลยงานนี้น้องไบร์ท
โอ้ย
คนดูชอบเห็นไหมคนชอบนะ
ขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้หนู
น้องทรายมา
งานนี้พ่อบอลใส่เต็มขอน้องทรายแล้วงานนี้
หนูทำไม่แพ้
ดูไปขำไปขำจะขิดแล้วงานนี้ พ่อบอลขำจนน้ำตาไหลแล้วงานนี้
คุณแม่ขอร้องนะ
พ่อบอลต้องจัดแล้วแหละก็มาดิครับ
เอออย่างนี้เดี๋ยวแนวนี้ดีกว่าลูก
พ่อลูกสายฮาจริงๆงานนี้ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บ